สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากกว่างโจวไปที่จูไห่เพื่อที่จะเดินทางไปที่มาเก๊ากันนะคะ เมื่อเราถึงจูไห่แล้วเราก็จะเดินทางเพื่อไปเช็คอินข้ามด่านกันนะคะ แล้วเราก็จะได้ใบนี้ค่ะ ซึ่งควรจะเก็บไว้ให้ดีที่สุดเลยนะคะ เมื่อเวลาเราเช็คอินโรงแรมแล้วเราก็ต้องใช้ยื่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ค่ะ เพื่อไปลงที่โรงแรม โรงแรมที่เรานอนวันนี้คือโรงแรมบรอดเวย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางระหว่างที่เรานั่งแท็กซี่นะคะ ข้ามจากเอ่อเกาะที่เป็นฝั่งจีนเพื่อมายังมาเก๊าค่ะ อันนี้คือบรรยากาศภายในโรงแรมแล้วก็สามารถไปนั่งในเราเพื่อรอแล้วก็มีอาหารว่างให้ทานได้ค่ะ เห็นโรงแรมหรูหราแบบนี้ไม่แพงนะคะ คืนละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ค่ะ สามารถจองผ่านได้ทาง Booking และ Agoda นะคะ อาหารทานเล่นนะคะ ก็จะมีขนมนะคะ มีกาแฟค่ะ เป็นคุกกี้ด้วยนะคะ ขนม แล้วก็จะมีในส่วนของชา green tea ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลให้เนาะ ก็จะเป็นกระปุกแยกเป็น portion แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของทิชชู่นะคะ ขนม น้ำ แล้วก็นมเครื่องดื่ม ขนมต่างๆ ก็สามารถหยิบติดกระเป๋าไปทานระหว่างไปเที่ยวได้ค่ะ ฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ เราจะไปชมห้องกันค่ะ สวัสดีค่ะ